สำหรับใครนะคะที่คิดว่าเม็ดแมงลักเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องกินให้ถูกวิธีก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้ลดน้ำหนักนะคะ กลับทำให้เราท้องผูกซะเองนะคะ วิธีการทานนะคะ เราจะต้องแช่เม็ดแมงลักให้เขาพองตัวก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะ และหลังจากนั้นเราค่อยดื่มนะคะ ตอนที่เขาพองตัวแล้วนะคะ แต่ถ้าหากเรายังกินที่มันเป็นเม็ดอยู่นะคะ ที่เป็นเม็ดสีดำนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราทานเข้าไปแล้วนะ มันจะไปดูดน้ำในกระเพาะอาหารนะคะ ทำให้มันขยายตัวนะคะ แทนที่จะทำให้ถ่ายโล่งนะคะ กลับทำให้ท้องอืดนะคะ ถ่ายไม่ออกนะคะ เพราะดูดน้ำในลำไส้หมดนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยท้องผูกได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่นะคะชอบอยากจะลดน้ำหนักด้วยวิธีการใช้เม็ดแมงลักนะคะ ควรที่จะใช้อย่างถูกวิธีนะคะ และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพราะถ้าหากเรารับประทานแต่เม็ดแมงลักเพียงอย่างเดียวนะคะ เราคงไม่ได้สารอาหารที่ดีแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะควบคู่กับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็รับประทานแมงเม็ดแมงลักในช่วงตอนกลางวันนะคะ ก็จะช่วยให้ลดความอยากอาหารลงได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะลองใช้วิธีลดน้ำหนักด้วยเม็ดแมงลักนะคะ ลองทำให้ถูกวิธีนะคะ